เจนนี่ร่ำไห้ครอบครัวไม่เหมือนเดิมแล้ว ส่องโพสต์แม่เคลื่อนไหวคอมเมนต์สนั่น ท่ามกลางกระแสมรสุมครอบครัว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังประกาศจากนี้ยกทรัพย์สมบัติให้น้องยูจินลูกสาวเพียงผู้เดียว ด้านยิวฉัตรมงคลสามีก็สุดเป็นห่วงภรรยา เผยภาพถุงเงินสด มีคนมาไถเงินภรรยา ห้า ล้านถึงที่เตียง ล่าสุดเจนนี่ร่ำไห้กลางไลฟ์สดขณะคุยกับสามีว่า รักลูกรักแม่รักน้อง รักคนอื่นในครอบครัว แต่ว่าครอบครัวมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว สามีก็ปลอบใจให้เจนนี่รักตัวเอง ยิวยอมรับว่าสิ่งที่เจออึดอัดมาก ไม่รู้จะทำยังไง ไม่อยากให้ยูจินมาเจออะไรแบบนี้ คือเจนนี่ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่ผมทำได้คือยูจิน ผมเลยพยายามดูแลเจนประคับประคองกันคุยกันเยอะๆ ไม่ให้ยูจินมาเจออะไรแบบนี้ ไม่ทำตัวให้ลูกเสียใจ เจนนี่ยอมรับว่าที่ต้องพูดเพราะไม่พูดมันก็ไม่จบ มันเจ็บแต่ว่ามันจบ คนที่บอกเจนนี่ไม่น่าพูดถึงครอบครัวเลย เจนนี่ขอโทษ แต่มันจะได้จบสักที ถ้าอยากสร้างกระแสก็คงโพสต์ไปนานแล้ว พูดมาเป็นปีๆแล้ว ไม่อยากลงรายละเอียดมาก อยากพูดให้รู้ว่าต่อไปไม่มีแล้วนะ ต่อให้มีเจนนี่ก็จะไม่ช่วยเหลือใครแล้ว ถ้าวันนั้นเจนนี่ไม่ช่วยรบกวนทุกคนช่วยเป็นพยานให้เจนนี่ด้วยว่า เจนนี่ทำดีที่สุดแล้ว แต่ครั้งนี้เจนนี่ช่วย ขอโทษคนที่บอกไม่สมควรด้วย เข้าใจทุกความเห็น แต่เจนนี่ก็รักทุกคนเหมือนเดิม เสียใจส่วนหนึ่งเรื่องเงิน แต่เงินไม่ตายหาใหม่ได้ ที่เสียใจมากกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึก ความสัมพันธ์ เรื่องสภาพจิตใจ โดยเจนนี่ยังได้โพสต์แจ้งด้วยว่าลิลลี่แยกวงไปรับงานแล้วแบบเต็มตัว หลังลองฝึกมาสักพักถือว่าเก่งมาก ฝากทุกคน support น้องด้วยนะคะ ขณะที่ไปส่องความเคลื่อนไหวของคุณแม่ของสาวเจนนี่ พบว่าได้โพสต์ล่าสุดคู่กับลิลลี่พร้อมแคปชั่นว่า คืนนี้เจอกันลิลลี่เต็มวง งานคัดเลือกอขนอม งานนี้มีคอมเมนต์สนั่นทั้งให้กำลังใจครอบครัวและให้แม่ให้กำลังใจเจนนี่ด้วย รวมทั้งมีคนไปโยงถึงเรื่องเงิน ขณะที่อีกมุมก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปโยง เขาไม่ได้พูดชัด ให้เป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัว อาทิ สู้ๆนะคะแม่เราให้กำเนิดมาแล้ว ทำไมเงินแค่นี้จะให้ไม่ได้ เงินแค่เล็กน้อยเพื่อความสุขของแม่ อยากให้แม่ไปขอเงินอีกสักร้อยล้านค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่คนเป็นแม่ควรจะได้ แม่ทบทวนแล้วให้กำลังใจพี่เจนนี่บ้างนะ เขาเหนื่อยเขาแบกทุกอย่างไว้เยอะมาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่รู้ว่าเรื่องไหนจริงไม่จริง ยังไงก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลย ทุกคนอย่าเพิ่งระบุว่าเป็นคนคนนั้นเลย เรื่องบางเรื่องพี่เจนนี่เขาก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นประเด็น เขาแค่อยากระบายในมุมที่เขาแบกรับหน้าที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ คนคนหนึ่งไม่ได้จะเข้มแข็งทุกเรื่องจริงไหม ใจเย็นๆนะ เรื่องแบบนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องภายในดีกว่า เราแค่เสพข่าวก็พอ คอมเมนต์อย่างมีสติ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายไม่ซ้ำเติมดีกว่า เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ